พามาเบิ่งหนูเด้อครับมื้อนี้ สิเกลี่ยหนูให้สู่เบิ่งมื้อนี้ <laughs> หนูนาครับ เลี้ยงหนูนาอยู่จัก สิบกว่าบ่อนี่ล่ะ บ่หลายดอก นี่เป็นอาหารเลี้ยงมันครับ ข้าวโพด แล้วก็มี หัวอาหาร ให้แต่หนูน้อยกิน หนูใหญ่บ่ให้ มันมืดจักหน่อย ตัวนี้ก็ สามตัว ว่าแม่พันธุ์ เอาจัก สามสี่ช้อนก็พอ ตัวละช้อน ให้หลายมันอ้วนหลาย มันบ่ออกลูก มีข้าวสุกให้มันนำ ได้เหลือก็ให้มันกินครับ บ่อนี้ หนูวัยรุ่น หกเจ็ดตัวนี่ล่ะ ให้ตัวละช้อนครับ สองสาม สี่ ห้า หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หก เจ็ด พอ ให้หลายมันอ้วนมันบ่มีลูก มีข้าวสุกครับ สุกมันเหลือก็เราก็ให้มัน ให้มัน เปลี่ยนน้ำครับ น้ำก็ใส่กระป๋อง บอกเจาะหูใส่ไว้ อยู่จัก สิบสองวงนี่ล่ะหนู บ่อละ สี่ตัวห้าตัว สามตัว อย่างหน่อย ตัวน้อยเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย พ่อแม่พันธุ์ ไม่รุ่น เลี้ยงไว้ เป็นอาชีพเสริมครับเลี้ยงง่าย นี่ก็ หลายตัวอยู่มันมืด เดี๋ยวเห็นบ่บุญ บ่ทันค่ำเด้ครับมันก็สี่โมงแลงแต่ว่าอั่น หม้องเลี้ยงมันต่ำมันก็เลยมืด นี่บุ้ย หนูเท้า กำลังใหญ่ ต้องขุนจักหน่อยเอาหัวอาหารให้มันกิน สิได้ใหญ่ไว อาหารหมู อยู่ที่หกสิบแปดสูตรใดก็ได้ สาม หกตัว สามซ้อนก็ได้ สามซ้อนข้าวโพด ตัวละช้อน ตามไปด้วย ข้าวสวย หน่อย อืม จะได้มีของกินหลากหลาย จะได้ไม่เบื่อ นี่มันให้ เป็นหนูป่าครับ หนูดักมาได้ เอามาใส่กัน สิให้เล็กน้อย แต่หนูเลี้ยงมันสิ บ่ให้หรอกบ่ฮ้องบ่ หนูนา เลี้ยงไว้ ยามอยากก็ จับไปเชือด อยู่จะขายก็ ขายเป็นโล เฮ็ดแล้วก็ แล้วแต่เขาสั่งครับ หาดักกินก็หายากหลายคุมื้อหนู บ่อนี้ มีแต่หนูนาครับดักมา หนูนาผู้เฒ่าดักมาให้ แต่ตัวน้อยๆล่ะมาเลี้ยงไว้ อยู่ หกตัว ดีอยู่ในอั่นรูก้อนอิฐบล็อก หนูนาสังเกตง่ายมันสิ บ่ค่อยสู้หน้าคน <laughs> ย้าน สาม สี่ ห้า หก หกตัวหกช้อน ตัวละช้อนตัวละช้อนกับพ่อ นะให้อาหารเสริม ข้าวสุก กินกันได้ หนูนาครับหนูนา บ่หลายดอกอย่าง สิบกว่าบ่อ ท่อสองวงแล้วก็เฮ็ดฝาใส่เอาครับ แต่ว่าพื้น พื้นมัน เอาปูนนะครับ ฝาปูนวางก่อนแล้วเอาท่อ เทิร์นกันใส่กัน แล้วก็เฮ็ดฝาใส่ บ่อนี้ก็มีอยู่ ห้าตัว ส่งแกงเนี่ย <laughs> อยู่อั่น หน้ากระท่อม แดดส่องๆได้ได้เห็น ห้าตัวข้าวโพดไปห้าช้อน อ้าวกินได้ โอ้ ส่ำนี้ก็คั่วได้แล้วครับ สามตัวโล กระดูกพลอยดีส่ำ วันนี้มีอยู่สี่ตัว มืดจังเลย เสียเรียบร้อยครับ กิน ช่วงนี้บ่ทันออกลูก ยังบ่ทันมีลูก มีเวียกก็หามาเลี้ยงกันเด้อครับเด้อเลี้ยงหนูเลี้ยงง่ายๆ แต่ว่าลงทุนก็สินี่แหละ ซื้อท่อนี่แหละก็สิแพงแหน่อยู่ มีพันธุ์หนูก็หาดักนำทุ่งไร่ทุ่งนามาใส่เลี้ยง ได้คือกัน หาแต่ซื้อเขาดอกแพง